ดังนั้นจึงชัดเจนว่าเขาต้องการจะเอา คุณพิธาไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ เขาไม่ต้องการ ที่จะให้ คุณพิธา ถูกพิจารณาในศาลฎีกา นี่เป็นเจตนารมณ์แฝงทางการเมืองล้วนๆเขาใช้เล่ห์กล เวทมนต์คาถา ของพ่อมดทางกฎหมายทั้งหลายนี่ เล่นงานคุณพิธาโดยเฉพาะ ท่านทั้งหลายครับ ไอ้เรื่องผิดไม่ผิดนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่เขาต้องการก็คือสั่งหยุด การปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของคุณพิธาไว้ เพราะการหยุดปฏิบัติหน้าที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นมันจะทำให้เกิดการสั่นไหว ในสามร้อย สิบ สอง สส ของพรรค ร่วมที่จะจัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน ต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายอย่างนี้ครับ คำถามก็คือว่า ทำไมคนเหล่านี้เขาไม่ต้องการให้ศาลฎีกา เป็นผู้พิจารณาคดีของคุณพิธา ทำไม เขาต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยในกรณีนี้ ผมว่าท่านทั้งหลายนี่ น่าจะหาคำตอบได้ และสิ่งหนึ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือ สาเหตุที่แท้จริง ที่เราได้ประเมินกัน และเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงสุดก็คือว่า สมุนบริวารทีมงานพ่อมดทางกฎหมายและนักร้องทั้งหลายแหละ ซึ่งเขาไปสุมหัวกันที่ไหนนี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่คาดหมายกันว่า ไปสุมหัวกันสมคบคิดกันแน่นอน ไม่งั้นจะทำตามกันเป็นลูกระนาดอย่างนี้เหรอครับ คนเหล่านี้ต้องการชัวร์ ไม่ต้องการรุ้น เพราะถ้าไปขึ้นศาลฎีกานี่ผมบอกแล้วเขาดูที่เจตนา คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หลุดคดีนี้แล้ว เรื่องถูหุ้นสื่อนี่ เพราะขาดเจตนาไงครับ อัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้อง เรื่องไม่ไปถึงศาลด้วยซ้ำนะครับ จบในขั้นอัยการเพราะเขาดูที่เจตนา ถ้าเจตนาบริสุทธิ์ไม่ได้มีเจตนาจะทำผิด เพราะไม่รู้นี่ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์นี่ ก็ไอ้บริษัทไอทีวีปิดกิจการเป็นบริษัทโฮลดิ้ง ไม่ใช่บริษัทสื่อ ใครจะไปรู้ละวันหนึ่ง มาสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จบอกว่าตัวเองเป็นสื่อ ท่านทั้งหลายครับนี่ขาดเจตนา นี่ผมบอกว่าเขาไม่ต้องการจะลุ้น เขาต้องการจะชัวร์เลย เอาชัวร์ ซึ่งใครก็ตาม ไปเทียบเคียงกับผู้สมัครสสของพรรคไทยภักดี ที่ถือหุ้นอสมทอยู่หนึ่งหุ้นมูลค่าห้าบาท บอกว่าถืออยู่หนึ่งหุ้น ก็ผิด ก็อสมท ยังดำเนินการ ผลิตสื่อผลิตข่าวผลิตอะไรอยู่นี่ แต่ไอทีวีนี่มันไม่ได้ทำนานแล้วมันถูกคำสั่งให้หยุดนานแล้ว ท่านทั้งหลายครับ ศาลฎีกาเขาก็ดูที่เจตนานี่เอามันเป็นสื่ออยู่นี่อสมทนี่ถือหนึ่งหุ้นห้าบาทนี่มันยังไงก็ผิด แต่ไอทีวีนี่มันไม่มีไง มันมีแต่ซาก มันตายแล้ว มันขาดเจตนา ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการลุ้น เขาต้องการชัวร์ เพราะการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็บอกแล้ว ท่านทั้งหลายครับ นับแปดปีเหลือหกปีนี่ผมก็ฟังไม่ขึ้นเหมือนกันนะผมก็ไม่ไว้วางใจนะเป็นสิทธิ์ ของผมที่ผมไม่เห็นด้วย ผมนับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ของพลเอกประยุทธ์ได้แปดปี ครบวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมหกห้า เป็นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่สิงหาคมห้าเจ็ด นับแล้วนี่ มันครบแปดปีแล้วนี่ แต่ศาลรัฐธรรมนูญ นับไปนับมานับได้หกปี โอ้ ถ้านับเลขไม่ตรงกันอย่างนี้เนี่ยคนในประเทศนี้นับได้แปดปีหมด มีศาลรัฐธรรมนูญ แปดเก้า คนนับได้หกปีนี่ ก็ยากครับ ที่จะให้ความไว้วางใจ ท่านทั้งหลาย แล้วทำไมเขาต้องการชัวร์ เขาไม่ต้องการลุ้น ที่เขาต้องการชัวร์ก็เพราะว่า มันเกิดอาการดังแข็ง ขึ้นในหมู่สมาชิกวุฒิสภา ท่านทั้งหลายอาจไม่เข้าใจนะ อาการดังแข็ง อาการดังแข็งเนี่ยเป็นภาษาอีสานนะ ดังก็คือจมูก จมูกมันแข็ง ไม่ใช่จมูกคนนะครับ จมูกควายมันแข็ง เวลา ชาวบ้านที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายน่ะ พอเขาสนตะพาย วัวสนตะพายควายไป เขาก็จะดึงเชือก ให้ไปไปตามทางที่เขาต้องการ เช่นอยากให้มันไปทางซ้ายอยากให้มันไปกินหญ้าทุ่งนี้ <laughs> อยากไปให้ไปกินน้ำหนองนี้เขาก็ดึง แต่ไอ้ควายที่มันดังแข็งเนี่ย จมูกมันแข็งเนี่ยมันจะไม่ยอมมันจะฟึดมันจะไม่ไปทางที่เจ้าของวัวเจ้าของควายดึง ดึงเท่าไหร่มันก็ไม่ไป ชาวบ้านจึงบอกว่าเอ้ยมึงอย่าดังแข็งมึงอย่าดังแข็งดึงมันมา ท่านทั้งหลายครับ วันนี้มันเกิดอาการจมูกแข็งหรือดังแข็งขึ้น ในหมู่สมาชิกวุฒิสภาทั้งหลาย ก็ผมบอกแล้ว สมาชิกวุฒิสภาเขาไม่ใช่ควาย เขาเป็นคนครับ กินข้าวเหมือนเรานี่แหละ มีจิตสำนึก รู้ผิดชอบชั่วดี รู้ว่าที่เขากำลังจะทำน่ะ มันเป็นเรื่องที่สังคมสาปแช่ง ไอ้คำว่าสังคมสาปแช่งเนี่ย มันสาปแช่งตัวเขาด้วยมันสาปแช่งวงตระกูลของเขา ลูกหลานเหลนหล่อนที่จะเกิดมาในอนาคตเขาจะตาหน้าไว้ ถึงแม้บางคนจะไปปอบประโลมโอ้โลมปฏิโลม สมาชิกวุฒิสภาบอกว่าเราไม่ใช่คนดัง ใครจะไปรู้จักวุฒิสภา ทั้งสองร้อยห้าสิบคน <laughs> ก็ไปรู้จักคนดังๆไม่กี่คนนับนิ้วมือนิ้วเท้าแล้ว ไม่ถึงยี่สิบคนดี เขาไม่สนใจเราหรอก แต่ท่านทั้งหลายครับ ก็คนไม่ใช่ควายนี่สวก็ไม่ใช่ควายนี่เขาก็คิดเป็นอ้าว ก็ตอนนี้ กูยังไม่ดัง แต่ถ้ากูไปโหวตเลือกเสียงข้างน้อยหรือกูไม่โหวตเลือกพิธานี่เพราะมันได้เสียงข้างมากนี่ สังคมเอาชื่อเสียงวงตระกูลขึ้นมาประจานแน่นอน จากคนที่ไม่มีใครรู้จัก ทีนี้ก็จะมีคนรู้จักทั้งแผ่นดินแหละครับ เมื่อรู้จักทั้งแผ่นดินแล้วก็ไม่ใช่เขารู้จักแล้วเขาสรรเสริญนะ เขาสรรเสริญว่าเป็นตัวอย่าง เป็นคุณพ่อดีเด่นเป็นคุณพี่ดีเด่นหรือเป็นวีรบุรุษ เขาไม่ได้สรรเสริญอย่างนั้น เขาสรรเสริญให้เป็นสัตว์เลื้อยคลาน เขาสรรเสริญให้เป็นคนชั่วเขาสรรเสริญให้เป็นตาบาปของแผ่นดิน มันก็สร้างผลกระทบ ต่อตัวของสมาชิกวุฒิสภาเอง ใครจะมาบอกว่าตัวเองไม่สนไม่แคร์ ผิวหน้าเนี่ย หนายิ่งกว่าถนน มิตรภาพคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วลาดทับด้วยยางมะตอย แบบเคฟซีนอย่างหนาสิบห้าเซนติเมตรอีก ใครจะคิดว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นก็ ขี้โม้ครับเชื่อเถอะ ในใจลึกๆวันนี้อ่อนไหวกันทุกคน เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ที่ใครคนใดคนหนึ่งจะถูกคนยี่สิบห้าล้าน ลุมประนามหยามเหยียด อาจจะมีพวกไม่ลุมประนามหยามเหยียด อยู่บ้างนะครับเช่นพวก รักลุงตู่อย่างนี้ <laughs> แต่ไอคนที่ไม่รักลุงตู่ ยี่สิบห้าล้านเนี่ย เขาประนามหยามเหยียดนี่ผมถามว่ามันจะทนได้หรือคนนะ จะมั่นใจได้ยังไงว่าตัวเองหน้าหนาเป็นคอนกรีต ลาดทับด้วยยางมะตอยแบบเคฟซีนโอ้ท่านทั้งหลาย มันจะประเมินตัวเองสูงเกินไปหรือเปล่า ผมจึงบอกว่าตอนนี้สถานการณ์จริงในสมาชิกวุฒิสภา หวั่นไหวกับเรื่องนี้มากครับ หวั่นไหวว่าถ้าไม่เลือกพิธาแล้วเนี่ย มันจะมีเหตุผลอะไร ไปอ้างกับประชาชนว่าไม่เลือก เพราะเขาก็นั่งทนโทษอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็มีเสียงสภาผู้แทนราษฎรรับรองเกินกึ่งหนึ่งเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ด มีตั้งสามร้อยสิบสองเสียงนะครับ แล้วก็นั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนี่นั่งทนโทษอยู่ จะบอกว่างดออกเสียง จะบอกว่าไม่เห็นชอบ มันจะพูดได้ยังไงครับ ไม่มีเหตุผลอธิบาย นี่ผมเอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังเลยนะนี่ ว่าเขาบอกว่ามันหาเหตุผลอธิบายไม่ได้ นี่ออกมาล่าสุดเนี่ย เพื่อนพลเอกประยุทธ์เนี่ยพี่เจี๊ยบเนี่ย <laughs> บอกว่าพรรคที่หนึ่งไม่ใช่เสียงทั้งหมด นี่ก็หาเหตุมาอธิบาย แต่จริงๆคือเขาไม่ต้องการเห็นพิธา ริมเจริญรัตน์ นั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี นี่คือความต้องการ เพราะจะได้อ้างว่าที่ สมาชิกวุฒิสภาทั้งสองร้อยสี่สิบเก้าคน งดออกเสียง ในการลงคะแนนเลือกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้น เพราะคุณพิธา ถูกศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้หยุด ปฏิบัติหน้าที่ จึงไม่อาจที่จะลงคะแนนเห็นชอบ ให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เพราะเรื่อง ของคุณพิธายังอยู่ในกระบวนการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ หากสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบ ให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วผลคำวินิจฉัยไม่เป็นบวกกับคุณพิธาคุณพิธาต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเสียหาย โอ้ท่านทั้งหลายครับ เหตุผล เหตุผลนี้ จะทำให้สมาชิกวุฒิสภา เชิดหน้าชูตากับสังคมได้เพราะที่ไม่โหวตคุณพิธานั้น เพราะคุณพิธาถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ ถ้าโหวตไปถ้าเกิดได้เป็นนายกแล้วศาลสั่ง ว่าผิดต้องหลุดจากตำแหน่งนายก ราชการแผ่นดินจะเสียหาย นี่เขาต้องการเหตุผลนี้ เขาต้องการอ้างเหตุผลนี้เพื่อ สร้างความชอบธรรม ในการไม่ลงคะแนนเห็นชอบให้คุณพิธาซึ่งรวมเสียงข้างมากได้สามร้อยสิบสองเสียงเป็นนายกรัฐมนตรี ผมอธิบายให้ท่านฟังเลยดังนั้นเขาจึงวอนมาก ต้องการมาก ต้องการให้คุณพิธาเนี่ย ไปพิจารณาในศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ ท่านเห็นเป้าหมายไหมครับ ท่านเห็นเป้าหมายของการที่จะไม่เลือกเขาต้องการเหตุต้องการผล เพื่ออธิบายกับสังคมได้ วุฒิสมาชิกจำนวนมากก็จะบอกเออถ้าเป็นอย่างนี้นี่เออพอเข้าท่าหน่อย <laughs> เข้าท่าหน่อยว่าเออที่ไม่โหวตพิธานี่เพราะพิธาเขาถูก สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่นะแล้วยังไม่รู้เลยว่าผลการวินิจฉัยของศาลจะเป็นยังไงนี่เขาต้องการคำนี้ครับ แต่จริงๆแล้วคือพวกวุฒิสมาชิกสายประยุทธ์เนี่ยเขาไม่อยากโหวตให้อยู่แล้วแต่เขาหาเหตุผลมาไม่ได้ เขาอายคน เขาไม่อยากถูกสาปแช่ง จึงมีขบวนการเล่ห์กลเวทมนต์คาถาของพ่อมดทางกฎหมายทั้งหลายเร่ง ให้ ศาล รัฐธรรมนูญ รับเรื่องนี้ เร่ง ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งเรื่องนี้ไปพิจารณา ที่ ศาลรัฐธรรมนูญ ไม่พิจารณาตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดซึ่งไปศาลฎีกา ท่านทั้งหลายครับ นี่ไงเรื่องของเรื่องทั้งหมดที่ทำไมเขาต้องให้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญคนเหล่านี้ยังไม่ต้องการผลหรอกครับว่าคุณพิธาจะผิดไม่ผิดแต่เอา ประโยชน์ซึ่งหน้าก่อน ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี จะต้องไม่มีคุณพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลนั่งอยู่ใน ห้องประชุมรัฐสภา มาอย่างนี้แล้วครับ ธงนำมาอย่างนี้แล้ว ผมเห็นว่ามันมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนผมก็ต้องมาบอกครับ ว่าเขาจะทำกันอย่างนี้นะ ให้ท่านทั้งหลายเตรียมตัวไว้ไม่ผิดไปจากเรื่องที่ผมพูดนี้ หลัง คณะกรรมการการเลือกตั้งรับรอง ให้คุณพิธาเป็นสส พี่ศรีก็จะมา คุณเรืองไกรก็จะไป แต่ณัฐวุฒินี่ประธานโทษครับนพรุตนี่ไปก่อนแล้ว นพรุตไปวันจันทร์ และบอกว่าให้พิจารณาหลังพิธา ถูกรับรองเป็นสสมันก็อันเดียวกันครับอันเดียวกันคือเอาเรื่องของพิธาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ เมื่อเรารู้ว่าเขาต้องการแล้วเขากำลังใช้พ่อมดทางกฎหมายใช้เล่ห์กลเวทมนต์คาถาเพื่อจะส่งพิธาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ได้ ประสงค์เดียว เพื่อให้ สมาชิกวุฒิสภา มีข้ออ้างกับประชาชนทั้งประเทศถึงเหตุ ไม่ลง คะแนนเห็นชอบ ให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ท่านที่เคารพทั้งหลายครับสรุปให้ฟังวันนี้ ชัดเจนแจ่มแจ้งว่ามันจะเดินไปทางนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันพิจารณานะครับ เส้นทางไปตามเส้นนี้ละ เราจะแก้ยังไงจะทำยังไงก็ว่ากันแต่ผมบอกแล้วว่าเขาจะเดินไปอย่างนี้ ก็พี่น้องประชาชนก็เตรียมตัวครับ เราจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก เพื่อจะปกป้องเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน ยี่สิบห้าล้านคนที่ไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว นี่คือเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน ยี่สิบห้าล้านคน